สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับนัดมีรถมาแนะนำนะครับให้กับลูกค้านะครับได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ krt หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะครับเป็นรถ สิบสี่ แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่ง สูบนะครับสองเพลาโอ้ยเพลาเดียวนะครับเพลาเดียวนะครับสูบเดียวนะครับตัวนี้นะครับดูแลรักษาง่ายนะครับเป็นรถที่เช็คระบบพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับก็นัดก็ได้เปลี่ยนยางหลังให้กับลูกค้านะครับใหม่หนึ่งคู่นะครับส่วนยางหน้ายางเดิมครับเป็นยางแค่เป็นล้อนำเฉยๆนะครับยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับรถคันนี้นะครับอุปกรณ์นะครับมีใบดันมีหางนะครับแล้วก็จะมีล้อเหล็กให้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับรถคันนี้นะครับเช็คระบบพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับเก็บสีนะครับเปลี่ยนเบาะนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับรถสตาร์ทแบตได้ปกตินะครับก็อุปกรณ์สองชิ้นครับมากับผานสามตัวนี้นะครับเป็นรถ ไถนะครับเป็นรถรถไถนั่งขับอเนกประสงค์นะครับด้านท้ายเนี่ยเราสามารถปั่นนะครับเพลาท้าย พี ที โอ ได้นะครับสามารถใส่ตัวตัดหญ้าสามารถใส่โรตารี่ได้นะครับหรือว่าไปใช้งานใส่เครื่องสูบน้ำได้นะครับเดี๋ยวเชิญชมรีวิวการทำงานกันครับ ก็เวลาจะสตาร์ท เค อาร์ ที นะครับก็ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ดับนะครับก็เป็นตัวดึงดับเป็นตัวโช้คเขานะครับก็เปิดโช้คหน่อยครับช่วยสตาร์ท ปล่อยวาล์วครับ ตัวนี้ใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หางครับ ไฮดรอลิกนะครับขึ้นลงไวนะครับ ระบบไฟครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ใบมีดนะครับ อ่ะเชิญชมรีวิวการทำงานนะครับ ยางใหม่สี่อ่ายางใหม่หนึ่งคู่นะครับคันนี้นะ ดูท้าย จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆครับสำหรับ KRT หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ น้ำนะครับอันนี้เป็นหม้อน้ำนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับมาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องนะครับไม่มีไอ ไม่มีไอนะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับจะสตาร์ทแบบมือหมุนก็ได้นะครับหรือว่าจะสตาร์ทแบตเตอรี่ก็ได้นะครับเป็นรถที่เช็คสภาพแล้วนะครับใครที่หารถไว้ใช้ในสวนนะครับหรือในแปลงงานเกษตรต่างๆนะครับเพื่อไปเข้าร่องนะครับต่างๆนะครับหรือว่าไปตัดหญ้านะครับรุ่นนี้ก็เหมาะนะครับน้ำมันถังเดียวนะครับวิ่งได้ทั้งวันนะครับกับหัวเครื่อง KRT หนึ่งสี่ศูนย์ Plus ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับวันนี้มารีวิวทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกันยางหลังใหม่หนึ่งคู่นะครับยางหน้าเดิมนะครับเช็คระบบพร้อมใช้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับขอบคุณครับ